ปัญหาขยะมูลฝอยครับเป็นปัญหาที่ทุกชุมชนและก็ในพื้นที่ต้องซอยกันในการแก้ไขปัญหาครับกระบวนการต่างๆเองเริ่มจากที่จะให้ชุมชนเองมีการมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะและมีการรีไซเคิลขยะนั่นเองนะครับและสำคัญกระบวนการที่จะเอาขยะตรงนี้จะไปใส่ต่อที่สำคัญครับทางองค์การในพื้นที่หน่วยงานในพื้นที่ครับก็จะมีการลงมือนะครับในการเฮ็ด MOU กันเพื่อที่จะจัดการขยะมูลฝอยในขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ครับ ที่ห้องประชุมประดับพลอยโรงแรมเพชรการ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับมีการประชุมชี้แจงในการที่จะเฮ็ด MOU กลุ่มพื้นที่ในการจัดการขยะมูลฝอยที่เอิ้นเรียกว่าคลัสเตอร์นะครับเป็นกลุ่มกันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของโซนกลางเพื่อสร้างข้อกำหนดร่วมกันในนโยบายการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของประเทศตามแนวทางของกระทรวงมหาดไทยครับเพื่อให้การดำเนินการบริหารจัดการขยะมูลฝอยภายใต้การร่วมกลุ่มพื้นที่ในรูปแบบของคลัสเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นรูปธรรมมีความคุ้มค่าเกิดประสิทธิภาพเลือกใช้วิธีการและพื้นที่กำจัดขยะที่เหมาะสมเกิดการยอมรับของประชาชนในพื้นที่พร้อมกันนี้ก็มีการดำเนินการตามนโยบายของทางกระทรวงมหาดไทยนำในงานนี้มีนายอำเภอท้องถิ่นอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเสลภูมิธงเขาหลวงศรีสมเด็จทวัดบุรีอาจสามารถจังหารเชียงขวัญเข้าร่วมในการประชุมสร้างความเข้าใจในเทื่อนี้ครับ